แม้สถานการณ์โควิด-19 จะกลับมาระบาดในระลอกที่ 3 จำนวนผู้ติดเชื้อในจังหวัดกระบี่ก็ยังคงมีเพิ่มขึ้น แต่ชาว U2T ยังคงเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิด-19 พวกเรา U2T ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ในตอนนี้ พวกเรา U2T ได้มีกิจกรรมโควิด-19 Week ขึ้นมา เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 รวมทั้งได้มีการเชิญชวนประชาชนในพื้นที่เข้ารับการฉีดวัคซีน เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันหากได้รับ และนี่คือกิจกรรมโควิด-19 Week ที่พวกเรา U2T ได้จัดขึ้นในพื้นที่ตำบลกระบี่น้อยของเราค่ะ แม้จะฉีดวัคซีนแล้ว ยังมีคนบางส่วนที่ไม่สามารถรับวัคซีนได้ เพื่อป้องกันตัวเองและคนรอบข้างจากการได้รับเชื้อ อย่าลืมสวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ นะคะ
พวกเรา U2T อยากจะชวนให้พี่ๆ น้องๆ มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆ โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิด มีคุณภาพ มีการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย ซึ่งก็เป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกเลยนะครับ ทุกวันนี้มีคนฉีดวัคซีนไปแล้วหลายสิบล้านคน และนอกจากนั้นก็ยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประเทศไทยของเรา สุดท้ายนะครับ เข็มฉีดยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆ นะครับ